ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะขอเก็บ บันทึกไว้เป็นคลิปส่วนตัวเนาะ ขอฝากไว้ใน YouTube แล้วกัน คือเดี๋ยวผมขอแก้ข่าวนิดนึงเนาะ แก้ไขข้อมูลหน่อย สายนี้ไม่ใช่สายเอ่อ <coughs> ไม่ใช่สายแวกกัม ที่จะไปดูด ตัวไดอะแฟมเปิด เปิดวาล์วน้ำมันนะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นสายอากาศอะไรสักอย่างนึง ซึ่ง มันเดินเข้ามาใต้โครงแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งปลายสายมันเปิดไว้ ซึ่งผมไล่ดูแล้วมันก็ มันเปิดรอยไว้ครับตรงนี้ น่าจะเป็นสายระบายอะไรสักอย่าง <coughs> นี่นะไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ไล่คาบูครับ ว่ามันสายระบายอะไรระบายอากาศ ตอนที่น้ำมันไหลจากถังเข้าคาบูหรือเปล่าครับเพราะต้องมีอากาศออกไป หรือเปล่าครับอันนี้ผมก็ไม่ไม่เก่ง แต่ว่า สาย แวกกัมครับสุญญากาศนะครับที่จะมาเปิด ตัว ไดอะแฟมวาล์วน้ำมันครับใต้ถังครับตัวเนี้ย มันคือสายเส้นนี้ครับ สายเส้นนี้นะ ผมไล่มาเรียบร้อยแล้ว มันมาอยู่ตรงนี้ นี่ครับสายเส้นนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ มาเข้าฝั่งตรงปั๊ม ออโต้ลูปครับปั๊มน้ำมันทูที มันมาเข้านี้ คือดูด ตรงนี้ครับสุญญากาศ อันนี้คาบูเนาะ อันนี้อยู่ด้านหน้าด้านกอง คาบู อันนี้ก็ จะเข้าเครื่องแล้วครับ ก่อนจะเข้าเครื่องครับเอามาดูตรงนี้ครับสุญญากาศตรงนี้ เพื่อที่จะมาเปิด วาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงครับวาล์วเบนซินวาล์วน้ำมันเบนซิน ไดอะแฟมวาล์วตัวนี้ครับ ก็จะติดตั้งอยู่ใต้ถัง ตอนแรกผมคิดว่าเขาห้อยแปะอยู่ด้านข้างฝั่งนู้นนะครับแต่ไม่ใช่ครับเขาอยู่ตรงกลางเลย อ๋อผมต้องถอดชุดนี้ครับ กล่องแบตออก มาถึงจะเห็น เนี่ยผมถอดกล่องแบตมาละ แล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายน้ำมันครับ สายน้ำมันเบนซินคือเส้นนี้ ครับก็จะเข้าตัว ด้านบนครับ ท่อด้านบน แล้วก็ไหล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  มานี่ครับ ไปเข้า ตรงนี้ครับ เส้นนี้ แล้วก็ไหลห้อง เข้าห้องลูกลอย อ่าแค่นี้เอง ก็ขอแก้ข่าวนะครับ ครั้งที่แล้วผมเปิดไม่หมดเนาะไล่ไม่หมด ก็เลยบอกผิดไปหน่อยครับเส้นนี้เส้นน่าจะเป็นเส้น air vent ครับระบายอากาศในห้องลูกลอยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะ ดูจากรูทแล้วมัน มันมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ห้องลูกลอยอยู่นี้ ตอนนี้อาการรถที่เจอก็คือ ถ้าเราขี่ทุกวันไม่เป็นไรครับถ้าจอดไว้สามวันสี่วันครับ ก็จะ สตาร์ทยาก มันเหมือนบางอย่างหายไปครับ บางอย่างมันหายไป คือระบบไฟเนี่ยผมเช็คแล้วมันโอเคครับ สตาร์ทแล้วมันแลบ มันออกเนาะ spark กระโดดที่หัวเทียนอยู่ ผมสงสัยระบบน้ำมันแค่นั้นเองครับ ใช้ทุกวันไม่มีปัญหาครับ ขี่เช้ากลางวันเย็นไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดทิ้งไว้สี่วัน สามวันห้าวัน มันต้องเริ่มสตาร์ทหลายทีครับต้องกระทืบหลายทีกว่าจะติด สิ่งที่ผมสงสัยก็คือท่อสุญญากาศตัวเนี้ย คือมันไปแตกไปร้าวตรงไหนหรือเปล่าครับ พอมันแตกมันร้าวปุ๊บอากาศข้างนอกครับคือข้างในท่อเองมันเป็นสุญญากาศอยู่แล้วสุญญากาศคือไม่มีอากาศคือถ้าเกิดมันร้าวปุ๊บ มันก็พร้อมที่จะดูดอากาศจากข้างนอกเข้าไปแทน พอเข้าไปแทนเสร็จปุ๊บ จะทำให้วาล์วตัวเนี้ยครับ ไดอะแฟรมวาล์วที่ปล่อยน้ำมันลง จากใต้ถังเนี่ยวิ่งไปที่คาบูเนี่ยมัน มันจะ มันจะปิดครับมันจะไม่ยอมเปิด คือต้องสตาร์ทหลายๆทีครับให้มีสุญญากาศอะ สร้างสุญญากาศให้ได้ครับเพื่อที่จะเปิดไดอะแฟรมวาล์วด้านล่าง เพื่อให้น้ำมันไหล เข้าคาบู นี่ผมเดานะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองซื้อสายสุญญากาศมาเปลี่ยนครับเส้นนี้ ขอซื้อมาเปลี่ยนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะรอดูจะทิ้งไว้สักสี่ห้าวันมันจะเป็นไง สายน้ำมันลำเลียงน้ำมันเส้นนี้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับผมดูแล้ว เพราะไม่ได้มีน้ำมันซึมน้ำมันรั่วอะไรคือสงสัยสาย อย่างแรกเลยสายสุญญากาศ สอง ตัวไดอะแฟรมวาล์วเองเนี่ย มัน เริ่มจะมีปัญหาแล้วหรือเปล่าแค่นั้นเอง สาม เดี๋ยวผมต้องต้องมาไล่ดู ท่อตรงนี้ครับ ที่มันยื่นออกมาจากตรงนี้ครับ ว่าท่อเทอร์อะไรมันตันหรือเปล่า ก็คือถ้ามันติดแล้วมันก็ติดเลยครับ ขี่ได้ทั้งวัน มันน่าจะมีไม่กี่ตัวที่ผมสงสัยไว้ เดี๋ยวทำจากเล็กไปใหญ่ครับ ซ่อมจากถูกไปหาแพง เดี๋ยวผมจะถ่ายตัวนี้ไว้แล้วก็ไปถามซื้ออะไรดู ว่ามีหรือเปล่า ถามถามไว้ก่อน เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะเปลี่ยนสายสุญญากาศก่อน คือคง คลิปนี้คงจะไว้แค่นี้ครับ ผมถอดเช็คดูเฉยๆ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมาปิดงานครับว่าเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมารายงานผลเนาะ โอเคครับ อันนี้ผมก็เก็บไว้บันทึกส่วนตัวนะ นานๆจะเปิดสักทีนึง เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลา โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ